นั่งลงสิคะ รู้หน้าที่จริงๆมายืนรอรับเลย อ่ะไม่ให้ก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวชักดิ้นชักงออีกไป เดี๋ยว อ่ะเตรียมรอ เออเออเออเชิญ ไปค่ะ ไปค่ะ ค่อยลงลูก เออไปดูสิไปดูสิ ไหนดูสิดูดูสิ ไป อ่ะคัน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 ที่พ่อเอามาที่พ่อเอาขวดมาให้แม่ เอาขวด เอาชามลูกเอาชามมา เอาชามข้าวมา เอาชามข้าวหนูมานี่ไงชามข้าวหนู <laughs> งงอะไรอ่ะอ่ะเอามา เออน้องไม่แย่งหรอกนะ น้องมีชามน้องไง
เนี่ยดูเห็นไหม เห็นไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยช้าเองอ่ะ
หมด
แล้วทำไงอ่ะ แล้วทำไงอ่ะจะได้กินไหมข้าวอ่ะ เออเออจะได้
ไปไปไปมาเพลินกี่โมงแล้ว
ไป
เออ ก็น้องเขาแย่งใช่ไหมเออเออเออ
อ่ะอ่ะอ่ะไปไปตามป้าไปตามป้าไปตามป้าไป เออไปไปไป
มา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 
ไอ้จิ๋วพี่จะกินข้าว
ถามนี่มา ถามมา
เอามาหาป้า
นั่นนั่นเอามาเอามา
พี่พลเอามาแย่งไปพี่พลเอาไป
ขึ้นมาเอาขึ้นมาให้ได้
เร็วๆเอาคืนให้ได้
ไม่มันขึ้นไม่ได้จะใส่ข้าวยังไง เออจิ๋วมาจิ๋วมา
เวียนหัว
จิ๋วหัวแล้ว
เอาไป เดินไปเดินไปเดี๋ยวชนมอเตอร์ไซค์ไอ้ป้าเขา เออรอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววิตามินแป๊บนึง อ่า ไม่ต้องหวัดดีแล้วกินช้าวันเนี้ย ยังไงอ่ะมีไหมขนมแม่อ่ะ
ไปคนละอันไปคนละอัน นี่จิ๋วนี่เอาเพลินมานี่มาเอาไป
อ่ะพาเพลินมาให้แม่ มา จิ๋วมาให้แม่ไม่ให้เอาเพิ่มมาทางนี้สิลูกขอกลัวน้องแย่งอ๋ออ่ะขอบคุณค่ะอ่ะไอจิ๋วว่าจิ๋วขนมแม่
จิ๋วนี่จิ๋วนี่ดูบ้านนี่นะ
นี่จูป้านี่เห็นไหมป้าเขาทำแบบนี้นี่เอามาให้แม่เห็นป้า
อ่า
อ่ะแล้วจิ๋วว่า เอามาให้แม่
ให้แม่สิ เออจิ๋วไม่ให้แม่ใช่ไหม
เออ อ่ะ
นะจากหลังเนี่ย มันเป็นหมา ดื้อดื้อมานี่มา
อีดื้อมา
หยุดหยุด
ให้ใคร
หยุดหยุดหยุดเลยมานี่มา มานี่แล้วก็หยุด
หนีไปเลย
หันดา มานี่มาแล้วก็หยุด หยุด อ้าวแม่
เยี่ย นั่งคอยนั่งคอยต้องเอาขากันไว้โอ้ยช้าๆด้วย อ้าว กินได้ละหายท้องเสียละอ่ะ เนี่ย อืม เห็นไหมจิ๋วมันกินช้าๆพาเพลินอ่ะ พี่โอ๋ขึ้นมาดู ดู ดูหางนี่นี่ ดู <laughs> จิ๋ว หันหน้ามาทางนี้ดิ <laughs> ปีนขึ้นไปทำไม ดูตัวเองในกระจกมั้งตัวเองสงสัยส่องส่องตัวเองในกระจกค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวแม่ไม่สามารถอะแขนแม่ไม่ถึงอะ ดูสิเนี่ยขึ้นไปทำอะไรเอาลงมาลงมา ลงมาก่อนลงมาก่อนแล้วแล้วลงไปหาพี่เพิ่นก่อนลงไปหาพี่เพิ่นก่อน เร็วแล้วโอ๊ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยพี่เพลินอะขึ้นมาพี่เพลินขึ้นมาเร็วพี่เพลินขึ้นมาอึบอึบเออรักแม่กันหมดเลย อืมหันษาหันษาจุ๊บแม่ยังหันษาจุ๊บแม่ยัง โอ้ ยตามไปตามไปตามไปหันษาหันสี หันสี อืมเจ้าหาว่าหอมพี่เพลินคนเดียว อืมอืมอ่ะ ไปรอไปรอไปรอพี่เพลินนะอีกทีนึงพี่เพลินขึ้นมาอีกทีนึงพี่เพลินขึ้นมาอีกทีนึงหอมหน่อยหอมหน่อย นี่หันสีหันสี อืมไป นี้เท่านั้น ทั้งพี่ทั้งน้องอ้าวนั่งลงสวัสดีหันษาสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวแม่ให้น้องๆก่อนหันษาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าพาเพลินอ่ะสวัสดีค่ะ อืม อ่ะต้องเอาขาดันอ่ะหันษานั่งลงหันษาสวัสดีสองข้างก่อนสวัสดีสองข้างเออ ทำได้แต่ต้องแบบไม่อยากจะทำอ่ะเอ้ยของน้องลูก ไม่แย่งไม่แย่งนี่หันษานอกจากจะเป็นประจำเดือนแล้วก็ยังผัดขน แล้วก็ขนยาวๆเนี่ย ขนยาวๆเนี่ยอ่ะไปแยกย้ายไปไปแม่ขอเข้าไปแปรงฟันก่อน โอเคนะต้องกินข้าวกลับขึ้นมาค่ะทุกคน โอเคโอเค <laughs> ดูดอ่ะดูดนิ้วดูดนิ้วดูดนิ้วนะดูดนิ้วก่อนนอนดูดนิ้วก่อนนอนดูดนิ้วก่อนนอน <laughs> เอาไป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 นั่งรอแม่ก่อนนะแม่อาบน้ำก่อนน้องหันษาแม่ไปกินข้าวมาวันนี้แม่กินข้าวเยอะมากก๋วยเตี๋ยวไก่หนึ่งถ้วยบัวลอยไข่หวานอีกหนึ่งถ้วย น้ำหนักแม่ต้องขึ้นเป็นยักษ์แม่ อ่ะนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนน้องหัน น้องหันกับพี่เพลิน ดูท่าดิ โอ้ น้องหันษาทำไมหน้าไม่มันเลยอ่ะ ฮะทำไมหน้าไม่มันเลย อ่ะเอาเดินดุกดิกดุกดิกหน่อยอ่ะเดินดุกดิกดุกดิกขอดูตูดนะเอาดูก้นนะ ดูดุกดิกดุกดิกนะเออ เห็นไหมชุดน่ารัก <laughs> ชุดน่ารัก ขึ้นไปทำอะไรบนนั้น ไม่ต้องมาไม่ต้อง ไม่ต้อง ได้โปรดได้โปรดไอ้จิ้ว จิ้ว แม่หงายท้องแล้วไม่ตกที่นอนแล้วไปเล่นไปเล่นกับป๊านุ่นเออเล่นกับพี่เพลิร์นก็ได้ ไปเล่นกับพี่เพลิร์นนุ่นเออ พี่เพลิร์นเบื่อเบื่อป๊าไม่อาบน้ำสักที นะไม่ จะนอนแล้ว หันษา แม่จะนอนแล้วแม่หงายท้องตกที่นอนแล้ว น่ะน่ะ จังอีก ไม่ให้แล้ว ไม่ให้แล้ว อ่าคุยซึบ ไปเลย อุ้ยโดนเหยียบขาไหมลูก เออเล่นกับป้านุ่นไปเลย <coughs> เออนอนป๊าป๊าไปเลยนะ พาเพิ่มหลังแม่มาพาเพิ่มหลังข้างแม่มาเร็ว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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่เอา เล่นกับป๊าดิวะเขารอเล่นอยู่ด้วยนู่นน่ะ ฮะทำไมป๊าเขาไม่กรี๊ดแบบแม่หรือไง ไม่เร้าใจเหรอ ฮะฮะ ฮะ จะขวบนึงแล้วนะจิ๋ว จะขวบนึงแล้วนะ เออ จะขวบนึงแล้วนะ โอ๊ยอุ้ยอุ้ยโทษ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 ขอโทษขอโทษโอ้ยเจ็บปะลูก โอ้ยโอ้ยแม่ขอโทษโอ้ยแม่ขอโทษแม่ขอโทษแม่ขอโทษโอ้ ยขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ยขอโทษนะคะขอโทษขอโทษแม่จัดการจิ๋วก่อนแม่จัดการจิ๋วก่อนไป ไป เออไปเหยียบพี่เขาทำไม
เอาเลยนี่มาเร็วหา
ไป ไปไปเนี่ยลูกบอลก็จะเอา ตุ๊กตาก็เล่นเออ ไม่เต็มปะป่ะ ดู ไม่เต็มปะป่ะ เออ <laughs> ไม่ต้องมาแล้วไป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 พี่เพลิร์นไปไหนนะพี่เพลิร์นไปไหนลูก เอาลูกบอลเหรอคะ ดูมันนะเห็นนะเห็นไหม
เออรู้ก่อนไหมป้าเร็ว
ไปให้เพลิร์นไปให้ป้าป่ะ เนี่ยเห็นนะกลัวพี่พี่เพลิร์นไปให้อ่ะพี่เพลิร์นนอนตรงนี้เออแทะไปลูกแทะไป เฮ้ย